สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลุ่ะะมพวกเราก็จะมาถ่ายราเรียนโฆษณาค่ะและโฆษณาชิ้นแรกของเรามีชื่อว่าแรนดซอยแเอ๊ยังมีโฆษณาอีาน,น,นะคะอตอนที่สองของเราชื่อว่าลองเท้านักเรียนแก๊งไปดูกันเลยค่ะดูมันเข้าไปทีวีอ่ะดูแล้วบ้านช่องสะอาดไม่ไดีฮะหัดลุกมาช่วย,ยัทำงนานบ้าน เดี๋ยวชมมิปัญหาครับส่งฮอนฟุตตี้ไปเอาจะเต้นกี่ลงกีหรือไงเนี่ยฮะส่งฮอนซูตเตอร์ไปนังซื้อนังฮะหนีนี่เคยถอนเลยเอ่ะต้องให้เดาต้องให้ว่าพี่เคยที่เังใจเลยนะเจ้จบสักทีนะครับส่งฮอนคูไป สมความสดชื่นของคนไทยจญิงไม่ยอบหญิงไม่ยอบหญิงต้องเด็นหญิงต้องเด็นบอกแม่หญิงต้องเด็นอ่ะเตรียมเวล้ S <S สำหรับวันนี้นะคะกลุ่มของเราก็ได้ถ่ายร้อยเรียกโฆษณาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอขอบคุณสถานที่สวนสาธารณะศรีรางและชุดนักเรียนโรงเรียนอารุนโรไทยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ